อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage ช่องสำหรับคนรักรถที่ต้องการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์ รีวิวรถรุ่นใหม่อย่างละเอียดและข้อมูลเทคโนโลยีในวงการรถยนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศ AutoCraze Garage คือแหล่งรวมคอนเทนต์ที่เจาะลึกและเชื่อถือได้สำหรับคนที่กำลังมองหารถคันใหม่หรืออยากติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดยานยนต์ วันนี้เราจะพาไปชม Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก SUV ตัวท็อปจาก Toyota ที่ปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้น เพื่อตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถครอบครัวขนาดใหญ่และพร้อมลุยทุกเส้นทาง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและหรูหรามากขึ้น ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงกว้างและสปอร์ต ไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight ที่ดูทันสมัยและเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและชุดตกแต่งรอบคันออกแบบใหม่ให้มีความแข็งแกร่ง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนและให้ความรู้สึกบึกบึน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ตลักชัวรี่ ด้านท้ายมีไฟท้าย แอล อี ดี แบบเชื่อมต่อและสปอยเลอร์หลังที่เพิ่มความโดดเด่นและความมั่นคงของตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อมอบประสบการณ์ที่หรูหราและสะดวกสบาย วัสดุภายในเป็นเกรดพรีเมียมและการตกแต่งที่พิถีพิถัน เบาะนั่งกว้างและรองรับสรีระพร้อมระบบปรับไฟฟ้า จอระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงรอบทิศทางช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบครันเช่นระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ครบทุกแถวที่นั่งระบบปรับอากาศแยกโซนสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง และเบาะแถว สาม ที่พับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและมีพละกำลังสูงขึ้น รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้แรงบิดสูงและตอบสนองรวดเร็ว เหมาะกับการบรรทุกหนักและการขับลุยทุกสภาพถนน เกียร์อัตโนมัติ หกถึงแปด จังหวะที่ปรับใหม่ให้การขับขี่ลื่นไหลและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะพร้อมโหมดการขับขี่หลายโหมดช่วยให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้มั่นใจยิ่งขึ้น โครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงและระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและมอบความมั่นคงในการขับขี่ทุกสภาพถนน ในส่วนของความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องมองรอบคันที่ช่วยจอดรถง่ายขึ้น โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ฟีเจอร์ล้ำสมัยอื่นๆ เช่นระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ ระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้รถยุคใหม่ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์สวยหรู สมรรถนะอันทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยระดับสูงรุ่นนี้พร้อมที่จะครองตลาด SUV ในไทยต่อเนื่องและเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ ข่าวสารยานยนต์และเคล็ดลับดีๆสำหรับคนรักรถขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับ AutoCraze Garage ช่องสำหรับแฟนรถตัวจริง